โอ้ที่ชื่อเค้กที่ว่าเหรอเขาทำขายไหม ขายสิครับไม่งั้นผมจะซื้อเมื่อกี้ได้ไง แต่ <laughs> ตอนแรกกะจะใส่กระเป๋าตังค์ซ้อนนะแต่สรุปคืออันนี้มันเล็กกว่ากระเป๋าตังค์ ขอบคุณไอศครีมนะครับเนี่ย <laughs> ใส่ไม่ได้ ร้านไหนจะไปซื้อ ปึ๊บ ซึ่งจริงๆถุงอ c เซสซอรี่เราต้องแยก จริงๆมีกระเป๋าแยกก็ดีอันไหนสร้อยอันไหนอะไร นี่รวมกันสุดๆบริน อยู่กับใครอะไรไม่ได้อยู่กับใครอยู่คนเดียวทุกคนแค่ว่าช่วยดูของเนี่ยมันรกมากสงสารสภาพห้องตัวเอง อืม แต่ไม่น่าพอนะเพราะว่า จริงๆเราอาจจะต้องเอาใช้แค่อ c เซสซอรี่ที่จำเป็น เอาใส่ไปเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าจะเอาไปแจกจำหน่ายชาวบ้านให้ใช้มากกว่า อันนี้จิกมาจากสไตลิสต์ เก่านะครับที่ทำงานเก่า คุณเบิร์ต เออเฮ้ยคนดูสองพันสองเลยเหรอ กระเป๋าเยอะจัง แน่นอนครับทุกคนมัน เน้นหลากหลายครับ นี่ที่ เคยใช้เป้แล้วทุกคนมันไม่สะดวกหยิบแบบหยิบข้างๆมันไม่สะดวกอะ อันนี้คนมีคนให้มาแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ เก็บไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเก็บใส่ถุงบาร์ปึ๊บเห็นไหมก็จะเป็น feel นี้ อยากใส่เสื้อด้อม ครับทุกคนเดี๋ยวรีบทำให้ จะไม่บอกว่ารีบแหละ เดี๋ยวทำไม่ทัน เฮ้ยเป็นกล่องใช่ไหม มัน <coughs> กะจะซื้ออยู่แต่ว่า มันแบบว่า ตอนนี้ครีมเต็มบ้าน ใช้ให้ทันนะทุกคน จริง ยังคิดเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิง มันไม่ใช่ห้องเก็บของทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ ที่แปรงลิ้นหายตลอด ซื้อที่แปรงลิ้นมาหายทุกทีอย่าเพิ่งวีนสิ เสื้อดำได้กี่โมง รอน้ำหอมอะไรจะขายเดี๋ยวมีไลฟ์แน่นอนครับ ครับผมกับพี่จิ๊บได้ครับกินน้ำเปล่าเยอะแทมทุกคนควรแปรงลิ้นนะครับอืม <laughs> ใหญ่ไปปะงั้นควรเปลี่ยนที่แปรงฟันไว้อืมคืออะไรอ่ะ โอ้โห เริ่มเละแล้ว ได้ทุกคนอยากเอฟเสื้อใช่ไหม เราก็อยากเอฟเสื้อเหมือนกัน <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ น้ำหอมหอมมากเลยเอ็มมาใช้แล้วโอเคสีดำหอมมากเลยทุกคน อันนี้เอ็มพาร์ค นี่กางเกงจีน งั้นเดี๋ยวเอางี้ก่อนเราเคลียร์ของก่อน ก่อนที่ <coughs> จะหลุดโลกไปกว่านี้ ใช้อยู่ หน้ากล่องเขียนไว้ เหรอคะไม่ครับอันนี้จำจำได้ครับเพราะว่า เอ่อของแม่ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ของกัน ซึ่งกระเป๋าเนี้ยก็จะมีพวก ที่เราใส่ก็จะมี power bank นี่ อันนี้เป็นพวกแบบ accessory ใส่ชาร์จนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเช็คก่อนว่ามันใส่ power bank ได้ไหม น่าจะใส่ได้นะ หอมติด ทนไหมใครใช้ได้รีวิวหน่อยมันเป็น perfume นะครับฉีดแล้วฟุ้งเลย หอมพมายาใช่ไหมครับ ต้มปีนี้จะได้ใส่ไหมได้ใส่ นี่แต่ว่ามันใหญ่มันดีนะครับแต่ว่ามันแค่อ่า เขาเรียกว่าไงดี มัน มันใหญ่มันดีแต่ว่า หมายถึงว่าไม่ใช่พอนะหมายถึงว่าอันนี้ มันรกที่ เพราะว่าแบงค์ล้น เพราะว่า นี่ขนาดเราซื้อ power bank อันเล็กแล้วเนี่ย แต่นี้เป็นมือสองแอมป์ก็ได้อยู่ เก็บไว้ power bank ก็แนะนำก็จะใช้แค่อันเดียวนั่นแหละเอาไว้แปะหลังจะได้ไม่เยอะแยะ แล้วก็ที่เราจะแยกก็อย่าง AirPods ก็ต้องอยู่กับหูฟังสายเนาะ อันนี้ก็เป็นหูฟังสายแล้วก็กับ AirPods AirPods สีไหนวะ สีน้ำตาล สำหรับเด็กถือกระเป๋า ซึ่งจริงๆหูฟังสายเราเอาไปแค่อันเดียวซึ่งผมมีทำไมวะสองอัน เก็บกระเป๋าไหน เก็บกระเป๋าไหน เก็บสักกระเป๋ากันครับตอนนี้ หูฟังเยอะจัง เป็นคนติดหูฟังครับ ชอบหูฟัง ปึ๊บ นี่ก็ใส่หูฟังไว้ แล้วก็ เก็บไป อืม จริงๆก็มีองค์พระด้วยนะทุกคน องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ คนละพระ นี่ สติ๊กเกอร์ แล้วก็ <laughs> คือผมไม่แน่ใจว่า เอาพระไว้ไหนได้ นี่ ก็ใส่ไว้นี่เลย ก็มีคนให้นะครับ ตอนงานปีใหม่ของพี่อ้าย แต่ตอนนี้เราต้องเคลียร์เป็น อันไหนเป็นขยะเราต้องเคลียร์แหละ เราก็ไม่รู้จะใส่ไหน แล้วก็แยกออกมาก่อน แล้วสมัครคนช่วยเคลียร์กระเป๋าไหม ผมเคยคิดนะถ้าผมเอาเขาใส่กระเป๋าเนี่ยว่าจะเป็นบารมีไหม แล้วถ้าเขาอยู่ด้วยกันเขาจะตีกันไหม ใช่ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนกระเป๋านะ แล้วต้องผมรอ ของมาส่ง นี่คืออะไรอ่ะ ทุกคน ตอนแรกห้องผมโล่งมากแสดง นี่ อย่าไปหาลงนะอายเขา ตอนแรกห้อง ห้องผมโล่งมาก ขายอะไร <laughs> ไม่ได้ขายทุกคน ตอนแรกห้องอย่างคลีนทุกคน ผมว่า ถุงขยะมาก่อน เดี๋ยวทิ้งไป ทิ้ง ทิ้งไปสรุปคือนี่ ทิ้งไปคือของที่ยังไม่แกะ อ๋อแต่ว่าอันนี้มันก็เจ๋งอยู่ ใส่อะไรได้อะ เอากองใหญ่เนาะรวบใส่ขยะไอ้ก็เดี๋ยวอันนี้ก่อน กองใหญ่เรายังไม่แกะเราทุกคนมันไม่ทันเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอก คนเดียวน่าจะขายของ ไม่ได้จะขายของแต่ไลฟ์สดเล่น สร้อยสวย อันนี้เป็น custom นะครับ เป็น อ่าร้านเห็นว่าผมจำชื่อร้านไม่ได้โทษทีนะครับ แต่ว่าเป็นร้านของที่ฝรั่งเศสที่เขาเปิดสาขาที่ไทยนะครับกำลังเหมือนกำลังเปิดสาขาที่ไทยเขา อ่าเขาทำมาให้เป็น เป็นแบบเป็นสร้อยเดียวที่แบบ อะไรเงี้ยเป็นสร้อยให้ผมเลย รับคนช่วยเก็บเพิ่มไหมไม่คิดตังค์ อย่าเลยครับ คุณมาแล้วคุณจะคิดตังค์ผมเอง แล้วก็อันนี้เราเราซื้อที่แยกไว้เนาะทุกคน แต่ว่าเราซื้อมาเยอะๆเพราะไม่รู้ไซส์กระเป๋า เราก็เลยซื้อไปก่อน ตอนนี้ใส่ซิปล็อกไว้ เริ่มถอนหายใจแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่ม ของเริ่มเยอะ เออ <laughs> เหมือนขายของเหรอ สรุปตอนนี้เป็นขยะแล้ว เราเนี่ยเป็นขยะ อาจจะต้อง เอออันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ M Pass ฮะ อ๋อ สองอัน อันนี้มีนวมด้วยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสแบนอีกหาว่าใช้ความรุนแรง นี่ มันมี กดหัว ซึ่งจริงๆมันใส่น้ำหอมไม่ได้นะ ก็ต้องหาที่ใส่ พารีวิวของ เสร็จกี่โมงมันมันกำหนดไม่ได้ครับทุกคน เอ้ย มันจะเป็นระเบียบเราจะมาดูกันว่า กระเป๋าของเราจะเป็นระเบียบได้อีกกี่วัน ต้องร้องเพลงไหมเนี่ย คุยขยะหาเศษอาหาร กินทุกวันประทังชีวา อืม นี่ โคตรเจ๋ง แต่ว่าอันนี้เอาเก็บ สวัสดีครับ พี่อาร์มขอขึ้นไลฟ์อาร์มไหนอะ คุณนนทศักดิ์ขอเข้ากล้อง พี่อาร์ตพี่อาร์ต ครับ
พี่หวายช้า
โอเครอได้
ไปรถใคร
ไปไปรถไปรถรถพี่ก็ได้ แจ่วฮ้อนนะบอส
ได้เลยมีส้มตำใช่ปะล่ะ
มีส้มตำแจ่วฮ้อนมีเหมือนทุกอย่างก็ร้านอาหารอีสานนั่นแหละ
เอาเลยเอาเลยมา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 พร้อมหิว
โอเคโอเคไปแล้วนะ
ได้ครับได้
แต่แต่เดี๋ยวพี่บอสค่อยลงก็ได้เดี๋ยวพอพี่ใกล้ๆเดี๋ยวพี่โทรหาอีกที
ได้ครับงั้นพี่ได้ครับโทรมาเลยก็ได้หรือพี่มาในเม้นต์ก็ได้เดี๋ยวผมลง
โอเคครับ ครับครับโอเคครับ
ครับครับ อะไรที่ไม่ใช้ก็รวบๆไปก่อนชึบ ไม่ได้ย้ายห้องทุกคน เหมือนย้ายห้องอีกแล้ว นี่ เป็นระเบียบแค่นี้แหละ ไม่กี่วันหรอก รอก่อน เราจะมาดูกันว่า จะเป็นระเบียบได้กี่วัน พักผ่อนบ้างทุกคนผมนอนเยอะมากวันนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ผมนอนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันหกโมงเย็นเลยนะครับ สมัครแม่บ้านสักคนจริงๆผมก็มีแม่บ้านส่วนตัวนะครับทุกคน วันนี้ผมนอนยาวมาก เขินอะไรแม่ผมนี่แหละ กินโค้กเยอะๆไม่ดีครับผม ฮะ อันไหน แป๊บนึง ทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บเดียว